มาได้ วัสนะ วัสนะเห็นยังน่ะ <laughs> เสือคอกวางจุกข้างหลังเนี่ย สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อป้าลุง เอฟ ซี ทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อป้าลุง หัวปกไอ้ลูก จ้า ดึงน้องเบิดผ่าแม่พับเมียนอยู่กะ หกไปเลยคือเก่าบ่นอนหัน อ่ะยืนบ่เคยยืนเต้นบ่นะ สารวันถอยหลังถอยหลังถอยหลังสารวัน <laughs> ถอยหลังเร็วขอเชิญบอนเตอ หาอีเสียงเด้น่ะ จะเฮ็ดจะดิดไม่ถูกกระเป๋าแม่นะ มันบ่ได้มีเอียงเลยนะ เจ้าจกออกเบิดแล้วเมื่อคืน จะจะเอ โอ้ยอย่านั่งกระเป๋าแม่ไม่ด้วย อย่านั่งกระเป๋าแม่ไม่ด้วย ไปใช้ ลูกไปใช้ทุจ้าอะไรทุจ้าอะไรจ้างามๆก่อน จ้างามๆก่อนไหม ไว้ ไว้ลูกไว้ วาสนาเอ้ย เมืองในแบบงามงามพี่น้องเนาะป้าจ่อยช่างเอา หาสุด ประ ประมาณแสนปลายนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าเมืองในอัน ชุดอันก็งามงามมาสร้างมาเมือง คอเติง หันหน้าให้ปลาลูกเมืองในหันหน้าให้ปลาลูกเมืองในงามว่าชุดงามนี่ชุดใหม่นี่ชุดนอนใหม่นี่ว้ายชุดนอนใหม่ยังนี่เด็กจุกครึ่งอยู่นี่มาเลย จุกข้างหลังอีกอันนี้ ทุจ้ากัน ทุจ้า ทุจ้า ทุจ้างามๆก่อนเลย ทุจ้าก่อนวาสนาลืมเด้อบ่ เออเอากระเป๋าแม่มาชุกดินมาซะ บ่บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดมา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 แม่ขอมาแม่ขอมา มาแม่สิเอาไว้นี่มาเบิ่งกับกับแป้งแม่แตกแอบแจ๊กอยู่หั่นน่ะเบิ่ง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  อีหยัง ฮะ จ๊ะ จ๊ะเอ๋ วาสนา บุญบุญบุญ บุญบุญบุญ
มาม่า
ใช้พาเลยใช้พาน่ะ พามาแล้วว่าแต่คุจิรอนะ ใช้พากับคุ้มน่ะโล มาฮัลโหลดูหาฮัลโหลดู ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลป๊าป๊า ฮัลโหลดูดอก ฮัลโหลดู ฮัลโหล อีหล่าจมยังลูก ไปพาบ่ ไปใส่ ไปพาอยู่นอกเลยลูก ไปพาอยู่นอกพูด ไปพาเรานอนแล้วไม่ต้องออกไปกวนแล้วลูก ไปพานอนแล้ว ไม่ต้องออกไปหรอก ห้องมีตู้รู้เรื่องเธอมีตู้มาบ่อื่นค่ะ มีตู้ค่ะ มีตู้ผู้ตู้ค่ะห้องเยอะค่ะจะว่าเรามายักอื่นค่ะ ห้องแต่พา ห้องมึงดู วาสนา บ่โอมลูกเกิมค่ะ ให้แพ้ หืม หืม บ่ขึ้นเด้อนะหันเด้อบ่ขึ้นเด้อ บ่ขึ้นหามันสูงค่ะ เออบ่ขึ้น พี่มาขึ้นทางพี่ขึ้นพี่ ทำไม่ขึ้นนะ อย่านั่งกระเป๋าแม่พ่อ ยังคือนอนนั่นน่ะลูกนะ ฮะ เลิบไปเด้อ ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ หากระตื่นพี่น้องเอ้ยเนาะไปสินอนชักโมงแล้ว เมื่อคืนนี่นะ เกือบตีสองพี่น้องเอ้ย นอนเลิก ตื่นช่วย นะ เออมาขึ้นนี่ขึ้นทางนี้เอาขึ้น เออขึ้นเออขึ้นทางนั้นแหละ เออขึ้นมานี่ ทูจ้าแน่ทูจ้าแน่ บ่ทูบ่ คือบ่ทูแน่ ไม่เหมาะแล้วบ่นะเฮ้ย จ๊ะเอ จ๊ะเอ วาสนะ เอาให้แม่มาแม่แม่มา ไม่แม่มาแม่สิเสียพัดลมให้นี่มา มาเด้ย ขอแน่ ขอแน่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 ใช่น่ะ ฮะขอแน่ขอแน่สิเสียบแบตนี่มามานี่นี่แบตเบิดนี่มา มาเฮ้ยมาสิเสียบนี่มา ขอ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  จ้า ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อวาสนา ขอบใจเด้อ ใส่ให้ป้าลุงมั่งแน่ ใส่ให้ป้าลุงมึงดูงามบ่อีหล่าใส่น่ะลูก ใส่คือพอบุญใส่นี่ใส่มึงดู ใส่มึงดูฮะ เก็บของใส่อ่ะนะ ตั้งขึ้นก่อนตั้งตะกร้าขึ้นก่อนก่อนลูกสิเก็บของใส่นะ เอา ตั้งขึ้นก่อนลูกตั้งตะกร้าขึ้นก่อนไว้ ไป อีหล่าตั้งขึ้นก่อน เออเก่ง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 เก็บใส่อีกเก็บใส่อีก หาลาบูบูอ่ะเก็บใส่ ลาบูบูอ่ะเก็บใส่ เก็บใส่ตะกร้าฮะ เก็บใส่ลูกเก็บใส่ เออเออเอาใส่เอาใส่ เอาใส่นะแม่ใส่ตะกร้าแล้ว เอาใส่เอาใส่ ใส่นะแม่น่ะ เอาใส่เด้อเด้อ เก็บใส่เก็บใส่ อู้เก่ง เก่งจังเลย เอาเก็บใส่ลูก เก็บใส่ อุ้ยอย่านั่งอุ้ยแตกบ่แล้วก็กล้าแม่นะชื่อไม่ใช่ของเด่นเห็นเจ้าเจ้านั่งแตกบ่แล้วอะไรก็ได้ รักมันอยู่หาโด รักอยู่อุ้ยรักบ่อ่ะจุ๊บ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 หอมด้วยหอมด้วย หอมด้วยฮะ อืม รักเฮงมาลูกบ่
Mama.
เออ โอ้ตัวนี้รักอยู่บ่ตัวนี้ตัวนี้เด้รักอยู่บ่ ฮะ แม่นบ่แมว เมียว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  เมียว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 บ่ลูก เมียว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 เดี๋ยวได้เมียวเมียวเมียวแล้วลูก เมียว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  แม่ขอแม่ขอแม่ขอ เมียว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  เอ้า ว่า อ่ะตั้งไข่ด้วยอ่ะตั้งไข่ด้วยอ่ะตั้งไข่เด้ออ่ะตั้งไข่เด้ออ่ะตั้งไข่เด้ออ่ะตะน้อยน้อยอ่ะตะน้อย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  จะอ่ะจะจะจะอ่ะจะจะจะอ่ะยืนลูกยืนอ่ะจะน้อยน้อยอ่ะน้อยน้อยน้อย อะตะน้อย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 อ่ะแม่ขอนะลูกแม่ขอเนี่ย ขอแน่ขอแน่ ขอแน่กว่า ขอแน่กว่า ว่าว่าขอมาเล่นปุ๊บว่าซ่า ขอแน่ขอแน่ขอแน่ ขอแน่ขอแน่ ไผสิเอาแขวกัด เอ้ย เอ้ยขี้เดียดเด้ เอ๊ะ เอ๊ะ เอามาให้แม่ไว้ไหม เอามาให้แม่เดี๋ยวนี้ เอามานะ เอามาเดี๋ยวนี้ ไผดื้อเนี่ย ไผดื้อ ป้าป้าไม่ใช่ <laughs> ไผดื้อไปสิแบบป้าป้า ป้าป้าว่าดื้ออ่ะ อืมบ่เจ็บลูกบ่เจ็บบ่เจ็บ ยังบ่ลูกยังบ่ได้ล้มซะ บ่บ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยังอ้าแม่ตบมือให้แม่ตบมือให้คนเก่ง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 กะใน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 คนเก่งคนเก่งตบมือให้ เออชาวมาถ่วงแล้วเพิ่นสิให้พี่น้องเนาะ เบิ่งแน่มันยังแตกนี่เห็นบ่นี่น่ะเจ้านางนี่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 แตกแล้วนี่เห็นบ่ อุ้ยแม่ชื่อมาให้ใส่ของดินเจ้าเอาไปนั่ง ไผดื้อไผดื้อนะ ไผดื้อบอกแม่เด้อ ไผดื้อ อันนี้บ่ดื้ออันนี้บ่ คนน้อยๆนี่บ่ดื้อนะ คนอันนี้บ่ดื้อนะฮะ คนเก่งบ่นี่คนเก่งของแม่ตู้บ่นี่บ่แม่นคนดื้อบ่นี่ ใช้ผ้าเลยลูก ห้องปลาปลาลูกห้องปลาปลาลูก ปลาปลาได้ห้องอะไร ผ้าบ่ ป้าป้าห้องดูห้องอะไรห้องห้องแม่ดูแม่ แม่จ้า ห้องอยู่แม่น่ะ เออเก่ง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 แม่ห้องใหม่ดู แม่ ลองอยู่หาลองอยู่ห้องเป็นบ่แม่นะ แม่ แม่ เดี๋ยวนี้โบเห็นห้องแม่เลยนะเดี๋ยวนี้นะ ห้องแต่ปะปากับผ้านะ เดี๋ยวนี้นะ แม่น้อยใจอยู่กับแม่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงห้องแม่เลย ห้องแม่ห้องแม่ แม่ แม่เอ้ย แม่จ๋าห้องแม่ห้องแม่ ห้องแม่ เฮ็ดช่างนะเฮ็ดช่างนะ เฮ็ดหยัง เฮ้ย เฮ้ยมันสิทับเจ้าเดี๋ยว เอ้า แม่หาห้องห้องอยู่ no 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 โอ้ยกล้องไม่ลนกล้องไม่ลน เจ้าคลือแท้ หึ เจ้าคลือแท้เดี๋ยวนี้ เจ้าเก่งบ่เฮฟซี่กับเจ้าก็เก่งบ่ โอ้มันสิฮักของแม่เอ้ยฮักเลยนี่ มันสิฮักนี่ แน่นเพแล้ว วาสนาเฮ็ดของแม่จ่อยเพแล้วนี่ เฮ็ดอะไรบัดนี้ ไผเฮ็ดเพนี่ไผเฮ็ดเพนี่ ไผเฮ็ดเพนี่ ฮะ วาสนาบ่ บ่เพบ่ลูก ไผดื้อไผดื้อบอกแม่ดู คนนี้บ่ดื้อนี่คนนี้บ่ คนนี้บ่คนนี้บ่หน้าป้อมๆนี่หน้ายิ่งใหญ่ยิ่งป้อมเขาหน้า หน้ามีตู้เลย บ่ลูก เบ้าหยังนี่จมหยังนี่ เออเราสร้างบ่นี่สร้างบ่หมุนหมุนไปหมุนมานี่ ของแม่เพนะฮะ เจ้าสิเป็นมือกล้องบ่ ใหญ่มาเจ้าสิเป็นมือกล้องบ่ บ่ ฮะ เจ้าสิสบายดีบ่ใหญ่มา เฮ็ดอาเชิญลูกล่ะ อาเชิญมาเฮินมาซาน มันยังคือน้ำลายเหยนี่ เจ็บแขวบ่ ฮะหันดมเลย คือน้ำลายเหย นี่ คอเปียกบ่เลยนี่ ไปใช้ ไปใช้ไปใช้ ฮะ ชวนไปใช้หรอ ปะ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 บ่ ปะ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 ไปใช้ไปใช้ ชวนไปใช้นี่ อุ้ยอุ้ยอีหล่าชวนไปใช้ ฮะ ตบก้นก่อนนะตบก้นกันหน่อยกันนะตบก้นกันหน่อยกันนะ นอนปะไม่จ่อยแล้วบ่เฮ้ย ระวังหัวปอกเลยค่ะระวังหัวปอกเลย เมียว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  เมียวเฮ้ยย่านเด้ย่านเด้ มาให้แม่มึงแน่มาให้แม่มึงแน่มายังน้ำมือน่ะ เอามาให้แม่มึงแน่ เอามาพี่มาพี่ อย่าอมแม่แม่ว่าหัน นี่มาอมของดินเจ้านี่ ตัวมันตัวมันอ่อนๆนี่ บ่เอาไปช้างบึก คือเถียงความทะดุบึก บึก แม่ช่างสอนก่อนนะลูกบึก ยับมาอีกดูดะ มึงเนี่ยแข่งตกหอมเลยมาไว้ไว้ฉันมาท่วงเพื่อนที่หายแน่นี่หัวปอก ไว้ไว้ เบิก กระเป๋าของแม่จ่อย เบิกช่างช้อนลูกก่อนลื้อให้ลูกนี่เบิกฮะ ฮะ ให้ดื้อให้ดื้อให้ดื้อยกมือขึ้น ให้เก่งยกมือขึ้น บึ้งบึ้งบึ้ง บึ้ง เหนียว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  บึก บึก ตีคนดื้อก่อนบึกบ่ลงไงเนาะตกนะฮะ ไพ่สิเออลอยเลย โดย เลย อ่ะทูจากันทูจากันเฮ้ตบมือหากว่าเรากำลังสนุกก็ตบมือกัน หากว่าเรากำลังสนุกก็ตบมือกันแปะแปะทูจาก่อนโอ้ลูกบ่ได้ทูจ้าแล้วมื้อนี้นะเบิ้งเบิ้งเบิ้งไม่สติมือหน่อยก่อนเบิ้ง ตีมือหน่อยกัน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 มือหน่อยกันมือหน่อยกันมือหน่อยกัน มาทูจากันไหมทูจากันมาไหม หาแม่พับไปก็ดึงลงมาหย่อเบิ้ง จ้ะ เฮช่าง ฮะ ฮะ วาสนะ มาทูจาก่อนโด ทูจ้างามไหมทูจ้าปลาลุงงามงามไหมปลาลุงบ่บ่เมืองคลิปได้ <laughs> ไป ไปปลาลุงกดขามโฆษณาเลยนี่บ่ทูจ้านี่มาไว้มาไว้ ไปเพราะฉะนั้นทูจ้าปลาลุงก่อนเฮ็ดน่ารักน่ารักให้ปลาลุงเมืองแน่ บ่น้ำกระตุนบ่ลูก ใช้จมูกมันน่ะลูก ใช้จมูกอะไรนี่ นี่จมูก ตา ตา ปาก จมูก รักอยู่ว่าตัวนี้รักอยู่ว่าตัวใหญ่ๆนี่ รักบ่รักบ่อ๋อต้องรักแค่นี้อุ้ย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  อุ้ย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 รักอีกแล้ว รักอีกแล้วบ่นี่ รักอีกแล้วบ่นี่ก็ได้ มึงเนี่ยสิมันสิมันสิกุ้มบ่แพ้แล้วนี่ เฮ้ยแข่งกันหน่อยอย่ากัด แข่งกันหน่อยอย่ากัดตุนมึงไง โอ้ยลายป่าลุงลายหูลายตาเลยอันนี้คือบุกขบับอยู่ ไหน พาไปเลย พาไปเร็ว มาถูจ้าไม่ไม่สิจบคลิปแล้วโอเคป้าลุงป้าจ่อยกะสิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงเด้อเข้ามารับชมคลิปป้าจ่อยเด้อโดยที่บ่กดข้ามโฆษณาเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณป้าลุงหลายๆเด้อเนาะ เจ้าก็อย่าดื้อได้ลูกเจ้าก็จะดึงอันนั้นดึงอันนี้ออกได้ลูก โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย คลิปนี้ก็สิขอจบเมียนเพียงส่ำนี้ก่อนนะดินกับเพิ่นก่อนพี่น้องกันเนาะ อ่ะทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน ทุจ้างามๆเนี่ย